ลูกนกที่ยังไม่บินนี่เราต้อง เอ่อเอาถั่วลิสงตากแห้งนะครับ บีบให้แตกเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็ โรยให้กิน จะทำให้นกเชื่อง ทำให้มันคุ้นเคยกับหน้าแท็บ นะครับ หลอกล่อกันไป พร้อมกับ ส่งเสียงสัญญาณไม่ว่าจะเป็นนกหวีดหรือว่าผิวปาก กรอบไปด้วยนะครับ นี่วันนี้เพิ่งขึ้นกรงวันแรก ลูกที่เจ็ดแม่สาย พวกที่ยังไม่บินนี่ฝึกง่าย นะครับ แต่พวกที่บินนี่ ต้องควบคุมให้ดี หนึ่ง บินฝูงใหญ่จะเที่ยวไกล ความเสี่ยงที่จะเฉี่ยวชนมีสูง แล้วก็หาย โอกาสที่จะพาตัวอ่อนไปด้วย แล้วกลับไม่ได้ก็มี พวกนี้ยังเจี๊ยบๆอยู่ เพิ่งขึ้นได้ไม่กี่วัน